วันนี้นี่เอาบอกบอกก่อนละกันสัก สองพัน กับอีกห้าสิบสี่บาท ถือว่าแถม จัดไปได้มาสิบเลขกันละดีสิบแปดเย็ดเคมาขนาดนี้แล้วชงเข้มๆต้องชนะแล้วเปล่าสิบเอ็ดยี่สิบเอะฉันน่ะเล่นเกมแห่งความมืดก่อนเกมมานานก็คิดว่าเลขแค่นั้นจะชนะฉันได้กันเหรอไม่ ไม่จริงเจอกี้กูกลับบ้านเลยแล้วกันไปขายรถต่อก็ได้ สองพัน ถือว่าให้ค่าอาหารหมา ก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม Car For Sale Simulator นะครับกับ part ที่หกกันแล้วนะครับแล้วก็จากเมื่อ part ที่แล้วเนี่ยผมอ่านคอมเมนต์นะครับบอกว่าเออมีหลักคอมเมนต์เลยบอกว่าพี่น้ำมันที่เติมไปอ่ะมันก็ไปอยู่ในถังน้ำมันพี่ไง ผมก็คิดอยู่เอ๊ะ ฮะถังอะไรวะ <laughs> ผมก็เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าอ๋อเราสามารถกด E ที่รถแล้วก็นี่ไงเติมน้ำมันที่ถังแดงได้ คือผมก็แปลกใจนะว่าทำไมระบบเกมมันทำมาเป็นอีแบบนี้ครับคุณลองคิดดูแล้วกันนะคุณขับรถไปปั๊มน้ำมันแล้วคุณบอกเขาว่าเออพี่ครับผมเติมน้ำมันเต็มถังครับผมส่วนเจ๊ก็เดินมาเอาได้ค่ะเออน้ำมันเต็มถังเดี๋ยวฉันจะเติมน้ำมันใส่ลงถังให้นะคะแล้วเดี๋ยวคุณลูกค้าก็เอาถังน้ำมันเนี่ยไปเติมลงถังเองที่บ้าน ผมก็แบบเจ๊เจ๊ลงมาตบกับผมเลย <laughs> เจ๊กุตีนผมเหรอประมาณนั้นนะผมละงงเลยครับสรุปก็คือมันต้องเติมตรงนี้ก่อนด้วยเออผมก็งงทำไมระบบเกมมันทำมาอีแบบนี้วะเนี่ย คือถ้าเกิดขับไปปั๊มนี่มันก็จะเติมให้เลยหรือเปล่านี่ฟ้าอากาศบอกบ่นมากนักมืดแม่งซะเลยละกันก็ไม่เป็นไรวันนี้ดิผมอยากจะนอนย้อมใจซะหน่อยเครียดนะเนื่องจากเล่นแพ้ไป สองพัน เนี่ยนี่ไงน้ำมันเติมอ้าว อะไรอ่ะ อ้าว what เอ้ยนี่กูแบกถังมาเติมแล้วเนี่ยน้ำมันหรือน้ำเปล่าไปเติมมันน้ำมันมันไม่ขึ้น อะไรกัน เอ้า มันไม่ขึ้นเงี้ย อะช่างแกละกันเอาเป็นว่าเดี๋ยวเออแล้วก็มีคนแนะนำมานะบอกว่าพี่ครับอยากให้เลเวลขึ้นไวหรือเปล่าควรจะ up skill การทำความสะอาดรถด้วยการขัดถูแปรงนะครับผมก็เออเดี๋ยวจะลองดูละกันนะครับโอเคแต่เดี๋ยวขอไปนอนก่อนเดี๋ยว level up อีกสักขั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการซื้อเอ้ยต้องพูดว่า up level แปรงนะแล้วก็เดี๋ยวเอามาทำความสะอาดรถดูนะครับเออเดี๋ยวจะลองดูเดี๋ยวจะลองดู อืมนอนก่อนแล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมว่าเราจะไปดูรถสักคันละกันเพื่อ up level เออเออเออกระตุกเออเอออะอะใครหักคอกูเนี่ย อ่ะ <laughs> เย้ย โอ้สงสัยเมื่อคืนนอนไม่ค่อยดีอ่ะสงสัยคอตกหมอนทำให้รู้สึกคอเคล็ดอย่างเงี้ยหันไปทีก็กรอกแกรกกรอกแกรกเหมือนใครมาจับหักคอกูเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะหารถถูกๆสักสองคันนะครับแล้วก็ซื้อเอาไปขายเพื่อ up level นะตอนนี้เนี่ยเราอยากได้เลเวลมากกว่านะเพราะว่าถ้าเกิดเลเวลเรา up ตามมาเนี่ยผมบอกเลยเงินก็จะไหลตามเรามาเองอ๋อ เอาแล้วดิ <laughs> เอ๊ะ อัพมาไงวะ อัพมาหนึ่งแล้ว เออ อัพแปลงเลยละกัน unlock เรียบร้อยแปลงก่อนเจรจาอีกนะ เห็นมีคนแนะนำไง เออไปปั๊มเวลกับแปลงนี่แหละรอไปขัดรถ เอ้ยแต่เดี๋ยวก่อน ก่อนจะไปขัดรถขอซื้อสักคันซิมีอยู่สองหมื่นสองเฮ้ยเปอร์เช่อ๋อไม่ใช่ นึกว่าเปอร์เช่เห็นมองไกลๆอ๋อไม่ใช่ค่ะรถร้ายๆนี่แหละเอาเปล่าเอาดูราคาก่อนเจ๊ใจเย็นๆอย่าเพิ่งร้อนตังค์ฉันให้ หกพันหนึ่งร้อย อ่ะเออผมขอต่อไม่ได้ค่ะ ไม่มี skill นะคะต่อไม่ได้ค่ะไม่ให้ <laughs> แม่งรู้มากอีกอีเจ๊ขับมาแสนกิโลเลยอ่ะเจ๊เยอะไปไม่เอาหกพันก็เหอะขับเยอะไปราคาตกเนี่ยผมพูดเลยเราต้องหาที่ขับน้อยๆรถหรูๆและสภาพดีๆอันนี้บอกเลย อันนี้เดี๋ยวนะย้อมแปลกๆผลงานแอปแซกพี่แกนี่เรียกว่าบรรเจิดมากความคิดเจ๊แกสร้างสรรค์นะผมบอกไว้เลยใช่ไหมล่ะบอกเลยว่าฉันเนี่ยจินตนาการในการแต่งสีรถตั้งแต่ครั้งแรกที่ฉันได้รถมาแล้วแหละเออกูประชดอ่ะนะแต่ว่ามันก็ก็แล้วแต่เจ๊เดี๋ยวผมเอาไปย้อมสีใหม่อีกแล้วกัน ขับมาแสนสองหมื่นเย็ดเจ๊แล้วก็ราคาถูกๆสี่พันไปขายคนอื่น <laughs> กูไปซื้ออุ้ยแต่คันนี้ดูดีว่ะครับเนี่ยโครงหน้ามันสวยสวยแต่ล้อแม็กอย่างร้ายเลยไปเปลี่ยนล้อแม็กได้อยู่แต่คันละหมื่นแบบหมื่นกลางๆซื้อเนี่ยขับมาเก้าหมื่นกิโลราคาก็สองหมื่นหนึ่งพันสนใจหรือเปล่า แล้วรถก็ดูดีด้วย เดี๋ยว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  นายคิดให้ดีๆนี่มันวันศุกร์แกต้องจ่ายหนี้วันจันทร์สองหมื่น <laughs> เออแกจะลืมไว้ได้แกแกยังเป็นหนี้อยู่ดิวะไม่ได้ไม่ได้ต้องเก็บตังค์ไว้เก็บตังค์ไว้ หาอีกสักคันสิสักประมาณหมื่นนึงอ่ะหมื่นกลางๆก็ได้ลืมไปเลยว่าเรายังเป็นหนี้อยู่นี่หว่าโอ้คันนี้ผมว่าดูจากล้อแม็กอันนี้ ไม่ต่ำกว่าสามหมื่นน่ะนายทายเกือบถูกสามหมื่นกับอีกหนึ่งร้อยเอาเปล่า no thank you ไม่มีตังค์อืมตรงนี้ก็ไม่มีอันนี้ก็ไม่ขายเอ๊ะหรือว่ากูกวาดซื้อหมดเมืองไปแล้วเนี่ยทำไมรถมันมีน้อยน้อยนั่นแหละตรงนั้นก็ไม่มีนั่นก็ไม่มีโล่งหมดเลยเว้ยหรือว่าเราคือนักซื้อรายใหญ่กันนะแห้งหมดเลยอ่ะดูดิ ไม่เหลือสักคันไว้ให้เราซื้อ <laughs> เมืองนี้มันร้างไปแล้วว่ะเรากวาดซื้อรถหมดแล้วเนี่ยหมดซะเฮี้ยนเลยอ๋อยังเหลืออยู่คันหนึ่งคันนี้ ขายแอบๆด้วยนี่มัน บี เอ็ม นี่วะโอ้คันนี้ขับมาแสนสามหมื่นนะราคาก็หกพันไงล่ะเอาเปล่าไม่เอาขอบคุณ ผมบอกเลยนะยิ่งขับน้อยๆมันจะขายได้ราคาดีขึ้นนะครับเออเราต่อราคาได้ได้ดีขึ้นเยอะโอ้โหรถบรรทุก เอาวะเดินผ่านมาขนาดนี้แล้วทำไมเกมไม่สนใจรถบรรทุกแหละเปล่าแค่มันใหญ่แค่กะร้านผม <laughs> แค่ห้าพันสองอ่ะขับมาแค่สี่หมื่นกิโลกว่าด้วยสนใจไหมโอ้ ห้าพันสองอย่างเงี้ยหรือ สักคันก็ดีเอาไปเลยจัดไป เย่ ห้าพันสองซื้อไว้สักคันครับแล้วก็เราจะได้ไอ้นี่เอ่อเอากลับบ้านกูจะกดดู status ดูหน่อยสภาพมัน <laughs> มันจะอวมอรไทยเย็ดเคกูนึกแล้ว ราคามันถูกเกินไปต้องส่งซ่อมแล้วก็ทำความสะอาดแต่เดี๋ยวก่อนก่อนส่งซ่อม เราจะส่งไปร้านก่อนเออวับไปแล้วก็วับตามไปด้วยแล้วก็เรามี <laughs> ที่ขาดนี่ไงทาถูได้แล้วรูปไหลลมเราลดได้ <laughs> รูปไหลลมเรากับออฟฟิศแอปแล้วก็ไปดูหน่อยซิ skill เราเลเวลเรามันจับจากการถูรถแค่สองสามครั้งเนี่ยนะ เดี๋ยวนะขอดูก่อนนะครับตอนนี้เลเวลเราเท่าไหร่แล้วอะ เลเวลเราตอนนี้สิบนะครับรถก็สกปรกด้วยใช่ป่ะยิ่งจอดนานๆเนี่ยมันยิ่งสกปรกนะครับนี่ไง แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยเออมีแปรงขัดมันก็ดีนะจะได้ไม่ต้องเอาไปล้างบ่อยๆกูขี้เกียจเหมือนกัน อุ้ยเสียวฟันใครเสียวฟันผมบอกเลยนะอาจจะต้องลดเสียงนิดนึงมัน เสียงเหมือนตอนเราถูหำอะ ใช่เหรอ ไม่น่าใช่นะ ยังสิบอยู่นี่ไม่เห็นอัพเลยมันบอก ใจเย็นพี่ชาย โอ้นี่ไงมันขึ้นมาหนึ่งเดี๋ยวนี้เสร็จแล้วเหรอ โอ้แล้วมันถูได้อีก ถูในส่วนต่างๆของรถแต่ว่าโอ้ถูนานนะเนี่ย เชี่ย ถูนานอยู่ฮะนี่กูล้วงยันข้างใน <laughs> ล้วงยันซอก เฮ้ยแล้วกว่าจะขึ้นมาทีละหนึ่ง อี เอ็กซ์ พี เหมือนกับการเก็บขยะแหละเพียงแต่ว่าค่อนข้างจะเสียเวลากว่าแม่งต้องหามุมไง นี่ไงอันนี้ level up พอเราเก็บขยะเฉยๆถูแป๊บถูไป ถูไอ้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย เจ็ดสิบสาม แล้วเมื่อไหร่มันจะสะอาดมันดูยังไงหรือว่าต้องถูไปเรื่อยๆกดค้างไว้ อ๋อกดค้างไว้นะครับแล้วมันก็จะขึ้นมาเอง ทีละหนึ่ง อี เอ็กซ์ พี หนึ่งนั่นเหรอ <laughs> หนึ่งเหรอกูขายรถจะดีกว่าวะเนี่ย level up ตอนนี้ อี เอ็กซ์ พี เท่าไหร่แล้วสิบแปดอุ้ยแต่ว่าก็อุ้ยขึ้นไวอยู่นะไม่ขึ้นไวเมื่อกี้เพราะว่าเราเก็บขยะหมดร้านแล้วมันขึ้นมาบวกห้าส่วนไอเนี้ยมันบวกทีละหนึ่งจนกว่าจะครบห้าสิบแบบกูถูจนมือกูเปื่อยบอกเลยผมว่ามันต้อง up skill อีกครับใช่แน่ๆก็คือนี่ไงเป็น skill การถูแล้วมันจะ faster นี่ไงก็คือถูเร็วขึ้นสะอาดเร็วขึ้นแล้วถ้าเรา up เป็นปืนนะครับยิงใส่เลยแบบปังรถระเบิดไม่ใช่อันนั้นมันปืนยิงอันนี้มันปืนล้างรถนะครับเนี่ยเป็นที่ฉีดน้ำนะครับก็คือจะ fast มากแบบ very very fast อะ พุ่งเลยแบบพุ่งหลา อืม เอาไว้เดี๋ยวค่อยถูตอนว่างๆแล้วกัน <laughs> ตอนนี้ขี้เกียจเปลืองเวลาชีวิตฟรีแล้วเนี่ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะไปเอารถก่อนนะครับรถบรรทุกผมอ้าว แล้วเดี๋ยว ไงมาจอดฮะให้ผมเดานะรถแม่งไหลจากตรงนั้นน่ะ ไหลมาตรงนี้ ชัวร์ป้าบ แล้ว แล้วพี่ไหลซะขนาดนี้มึงไม่ไหลเข้าร้านทำสีไปเลยล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ยนี่ก็ไม่เบรกด้วย จริงๆเราพาวาร์ปก็ได้นี่ว่าดับเครื่องก่อนนะคันนี้ผมซ่อมก่อนนะนะ ซ่อมก่อนสักนิดหน่อย อ่ะ อย่าไหลอีกแล้วกันว้าย ว้ายมันไหลจริงด้วยเบรกเบรก เออต้องเบรกให้เองไงเนี่ยขึ้นเบรกมือให้กูหน่อยดิไม่ใช่หน้าที่ผมครับผมมีหน้าที่ซ่อมคุณมีหน้าที่ขับมาส่งร้านซ่อมเราโอ้โหความรับผิดชอบช่างใหญ่ยิ่ง มันบอกว่าไม่มีรถแล้วนี่คือเชี่ยอะไรครับ ก้อนขนมเหรออ่าขับให้มันลงลงซอกมุมดีๆก็ได้เออได้ยังโดนใจพี่ยังครับเสียบจอดเข้าซองแล้วเนี่ยยังครับกูยังมองไม่เห็นฉันว่าถ้าตาแกมีแค่ไว้ประดับบนเบ้าหน้านะมึงควรถอดลูกตาทิ้งเนี่ยรถไม่เห็นเนี่ย ต้องว้าไปมันดีๆโถ่เว้ยดีแด่ เออเห็นยัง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 มันเซอย่างนี้เออ ขับไปจอดนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวขับไปจอดนี้ โอ้จอด นิ่งๆแล้วก็ลง เห็นหรือยังครับพี่ โอ้ผมเห็นแล้วครับค่าซ่อมทั้งหมดเก้าร้อยยี่สิบครับเนาะ จัดไปครับพี่จัดไป เฮ้ยดีนะที่กูไม่ต้องควักลูกตามึงแล้วก็เอาไปชุบน้ำล้างสักสองสามทีแล้วก็ใส่เข้าไปใหม่ เออล้างไปเลยแล้วก็ระหว่างนี้เออเขาไปทำความสะอาดรถซะหน่อยแล้วกันนะครับ เพื่อจะได้ level up มาอีกสักขั้นหนึ่งจะได้ต่อรองได้ตอนนี้เนี่ยก็คืออัพแปลงเสร็จแล้วก็มาอัพต่อรองนะครับเออแล้วก็ผมจะขายรถคันนี้แหละนะเอาไว้ได้มาสักก้อนหนึ่งก่อนนะจะได้ซื้อรถคันใหม่ นะส่วนผมก็เช็ดไป <laughs> กูก็เช็ดไปเรื่อยๆ โอ้ขี้เกียจนิดหน่อยแล้วก็เรื่อยๆต้องกดค้างไปเนี่ยยืนรอครับ ฟังเสียงด้วยเอสเอสหรือเปล่า ถ้าเอสเอสคือเราเช็ดอยู่ ถ้าไม่นี่คือเช็ดลม นี่มึงเช็ดอยู่ใช่ไหมเนี่ย ฮัลโหล เออฮัลโหลไม่เห็นขึ้นมาสักเวลเลย ฮัลโหล ไม่มีเสียงเลยครับหรือว่ามันสะอาดแล้ว สามสิบเก้ายัง อ๋อนี่ไงเออมีเสียงสักทีมันบอกข้างหน้าสะอาดแล้วนี่ไง มันก็ไม่ถึงกับช้าอยู่นะก็เร็วอยู่อ่ะ มันต้องฟังเสียงด้วยตอนเราเช็ดอ่ะถ้าเกิดไม่มีเสียงเอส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 อ่ะนี่ไง เนี่ยถ้ามันไม่มีเสียงก็คือ ก็คือเออมันสะอาดแล้วนะครับ เราก็ต้องดูฝุ่นด้วยเนี่ยมันจะยังแบบจางๆอยู่แต่ดูถ้าไม่ออกอ่ะมันต้องให้รถแบบสกปรกอ่ะคือรถมันจะสกปรกอยู่ไงถ้ามันมีฝุ่นอยู่ ดูถ้าไม่ออก <laughs> โอ้ย กูเช็ดจนมืดเช็ดเช้าเช็ดมืดเอาเป็นว่าโอเคเสร็จแล้วเสร็จแล้วแล้วกันนะขี้เกียจ แล้วรถ โยน โยนรถกูทิ้งซะโยนลงโยนเลยทำดีแล้วพี่บอกอ่าซ่อมเสร็จแล้วหลังจากนี้ก็ไม่ใช่หน้าที่กูต่อไป ดูมันโยนรถผมดิฮะ ไอ้ร้านนี่มันร้านอะไรกันซ่อมเสร็จเออดีสกปรกสีนิดหน่อยน้ำมันโอเคอยู่ โอ้อยู่ก็โยนรถพี่เฉยเลยเหรอครับ ทำอย่างนี้นี่ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวกูไปมาเผาร้าน จังหวะบอกบอกกูจะ burn baby burn ร้านมึงซะ แอบฉีดสีซะหน่อยเอ้ยเบรกเบรกเบรกเออลืมไปมืดอยู่นี่หว่า งั้นจอดทิ้งไว้ละกันรอมันมา ตรงนี้ก็ไปนอน ขอให้พรุ่งนี้ไม่ปั่นป่วนละกัน นะกูขอขายรถดีๆตื่นมาเออวันเสาร์เพราะกับอาการคอเคล็ดอีกแล้วนอนหัวตกหมอนเนี่ยเอออ่ะเออปวดคอไปหมดเลยวันเสาร์แล้วฉันต้องรีบหาเงินให้ได้สองหมื่นก่อนจะวันจันทร์ไม่งั้นมันน่าจะมีค่าปรับเพิ่มแห้งเอ้ยแต่ว่าตอนที่ผมยืมตังค์อ่ะมันบอกว่า สองหมื่นสี่พัน นะเพราะว่าเรายืมมา สองหมื่นสองพันห้าร้อย ใช่ป่ะก็คือต้องหามาประมาณนั้นแหละ สองหมื่นสี่พัน เหรอตังค์นะมี นี่ไงตังค์น่ะนี่ไงมันอยู่ตรงนี้แต่ว่าฉันยังไม่อยากขายก่อนอ่ะจนกว่าเลเวลฉันจะอัพอีกสักหนึ่งขั้นจะได้ต่อรองได้อ่ะอย่างน้อยๆอันนั้นก็สักสองสามพัน ตอนนี้เวลเท่าไหร่แล้วอ่ะทำความสะอาดเสร็จบวกอีกห้าโอ้โหยังเหลืออีกตั้ง ยังเหลืออีกตั้งสิบเก้า สิบเก้าเหลือถูรถรถสกปรกเยอะไหมเยอะไหม เยอะป่ะเออก็ก็ก็โอเคอยู่รถคันนั้นก็ด้วยเดี๋ยวค่อยเช็ดทีเดียวเลยหัวเวลน่าจะมีอีกสักเวลนึงแล้วแหละ นะอ่ะคันนี้ก็ขอฉีดสีใหม่เอาแบบ <laughs> เหมือนเดิมฟุ้งฟริงเออเป็นเอกลักษณ์ดีใช่ไหมล่ะผมว่าลูกค้าน่าจะชอบลูกค้าเห็นแล้วกรี๊ดอะกรี๊ดแบบเออมึงทำอะไรกับรถคันนี้เนี่ย ใช่ไหมล่ะออกจะดูดีขนาดนี้โอ้โห ปรับมุมกล้องอีกมุมหนึ่งนี่ไม่ได้เลยว่ะเฮ้ยใจ เบรกเกือบไม่อยู่โอ้โหรถคันนี้นี่เคลอะมาเลยดูดิฝุ่นคลึ้มๆมาเลย แหมทาถูซะเลยคราวนี้แหมถูไป ยาวๆโอ้โหเลอะ <laughs> ดูดิมันเลอะออกมาเหมือนมือไปเช็ดตูดใครมา เปลือออกมาทะลักเลยอะ เนี่ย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 ดูดินั่นแหละกระจายเลยเออบวกอีกหนึ่ง ครั้งนี้ด้วยครั้งนี้สะอาดอยู่แล้วอ่ะ นี่นี่ไงประตูคือถ้าเกิดรถมันเป็นสีขาวอ่ะจะดูง่ายมากครับเรื่องความสกปรกอ่ะนะแต่ว่าพอรถมันเป็นสีดำ <laughs> ดูไม่ออกหรอกงั้นกูต้องไปย้อมคืนใช่ไหมเอาไว้มันเป็นสีขาวรถคันนี้เนี่ยจะได้ทำความสะอาดได้ง่าย อ๋อแต่ว่าประตูนี่ไงมันออกจะเด่นอยู่นะ สีอ่ะนี่ไงมันเป็นฝุ่นๆอยู่ ส่วนไอ้เนี่ยคือสะอาด ใช่เหรอไม่น่าใช่นะ สรุปไม่เกี่ยว <laughs> แม่งมันไม่เกี่ยวด้วยเออเช็ดไป มันก็แค่เงาสะท้อนเนี่ยเฮ้ยไม่นะนี่ไงเกี่ยว นี่ไงฝั่งเนี่ยมันจะแบบออกดำครึ้มๆหน่อยคือมันเป็นฝุ่นไงมันเป็นฝุ่น ดูออกได้ดูออกง่ายอยู่ เออถ้าเป็นรถสีดำอ่ะมันต้องดูไกลๆนะเพราะว่าพวกมันจะสะท้อนกับแสงเงา จะได้ดูง่าย นะแล้วก็ฟังเสียงด้วยอันไหนเอสก็ถูได้เลย รูปไรลมเราได้ เออบวกอีกหนึ่งดีเอออีกหนึ่งก็เร็วอยู่นะเนี่ยถ้าเราหาจุดที่มันสกปรกได้แต่ว่าถ้าเกิดอัพเป็นขั้นสี่เอ้ยหรือว่าขั้นสองเนี่ยผมว่ากดแบบเนี้ยปุ๊บเสร็จเลย <laughs> แน่ๆเลย แบบปุ๊บปั๊บน้ำแตกปุ๊บอะไรอย่างงี้เดี๋ยวเดี๋ยวมึงทำอะไรนั่น กี่เปิดแล้ว เช็ดจะเหลือสิบสี่ ผมว่าสิบสี่นี่ เหมือนจะหามุมเช็ดต่อไม่ได้เลยแฮะ อ๋อนี่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่มันมีเสียงอยู่ เออ ผมว่าเนี่ยน่าจะประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ หลังคาหลังคาอ๋อหลังคา นี่เช็ดไป เนี่ยเนี่ย เออ โอ้ยหามุมยากเหมือนกันเนี่ยผมพูดเลย ผมว่าถ้าเกิดมันเป็นที่ที่ฉีดน้ำอ่ะมันก็น่าจะดีกว่าใช่ไหมที่ฉีดน้ำอ่ะเพราะมันจะได้พ่นไปเลยฮะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว หนึ่งโอเคถือว่าสะอาดเยอะอันนี้แป๊บๆแม่งสกปรกอีกแล้ว <laughs> เอ้ยอีกนิดนึง อัพเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเปิดขายรถเลยคันนี้สกปรก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ผมว่าบนหลังคาแน่ๆเลยว่ะ กูจะเอื้อมไปยังไงกูไม่ใช่แม่นาคนะ เนี่ย <laughs> เช็ดไม่ได้ไม่เช็ดละกัน ผมว่าคันเนี้ยเราขายออกปุ๊บอะผมว่าเวลน่าจะอัพเลย นะแล้วก็มาอัพ skill การเจรจาแล้วก็ขายรถคันนี้ต่อนะเราจะได้ไปซื้อรถแพงๆก็มาขายสักทีมันจะได้มันจะได้ตังค์ไวไงฮะแล้วก็ไปทั้งนั้น รถบรรทุกเราจะขายเลยละกันซื้อเบอร์เท่าไรดีเอ่ย รถบรรทุกนี่ฟอนต์นี่อะไรเนี่ยโตโยต้าเราจะขายรถนี่นะครับรัสเซีย box truck รถบรรทุกบวกไปอีก หกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ หกพันสี่ร้อย กันเหรอ งั้นก็สักประมาณ หมื่น <laughs> ตั้งไว้ก่อนหมื่นหนึ่งถ้าออกก็ดีถ้าไม่ออกก็ลดมานิดนึง เออ ตั้งขายเลยครับไม่ลงรูปด้วยผมเหมือนแบบว่าเปิดกล่องสุ่มกาชาให้ลุ้นเอาเองรถไรเอ่ยสภาพเป็นไงเอ่ย <laughs> มาถ่ายได้ที่ร้านผมนะครับแกนะอย่ามาทำตัวขี้เกียจถ้าอยากได้รถฉันน่ะต้องมาที่ร้านฉันเป็นไงอันนี้ผมพยายามทำให้คนในประเทศนี่พยายามที่จะลุกขึ้นมาออกกำลังกายนะครับในการเดินมาที่บ้านที่ร้านเราเนี่ยอะไรอย่างงี้มันไม่ใช่เพราะว่าผมขี้เกียจถ่ายรูปเลยนะจริงๆฮะจริงๆ <laughs> แล้วจากนี้ก็แค่รอระหว่างรอเช็ครถด้วยเฮ้ยลูกค้าเหยื่อมาแล้วเหยื่อมาแล้วสวัสดีครับเหยื่อโอ้รถคันนี้นี่เหมือนสีเสื้อผมเลยสนใจจังแค่สีคล้ายกับเสื้อมึงนี่ก็ก็เอาเลย <laughs> โอเคหมื่นนึงเหรอ อืมหกพันหกได้ไหมหกพันหกกูกะไรสองร้อยเหรียญ ไม่ขายครับ เฮ้ยมันมันซื้อซื้อถูกจังวะ ผมว่าถ้าเกิดเราตั้งราคาเอาไว้พอประมาณน่ะมันน่าจะซื้อนะเช่นถ้าเกิดเราตั้งไว้ เจ็ดพันน่ะผมว่าคนก็น่าจะซื้อ เจ็ดพัน แต่ว่าถ้าเกิดเราตั้งสูงไปอ่ะมันพยายามต่อลงมาให้มันน้อยเลยฮะ เออแต่ว่าถ้าเราตั้งราคาให้มันพอประมาณอ่ะที่คิดว่าน่าจะดีอ่ะมันน่าจะซื้อเลยไง แต่เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนคันนี้เนี่ยมันก็แค่บันไดไปสู่การ up level การเจรจาของเราเท่านั้นผมว่าเดี๋ยวขายเลยก็ได้มั้งเออเนอะกำไรสองร้อยก็ <laughs> อู้ขายเลยก็ได้เพราะผมจะเอาจริงๆอะ skill การต่อรองต่างหากเนาะนี่ไงป้ามาแล้วโอ้ป้าสนใจอย่างนั้นเหรอหมื่นนึงเลยเหรอป้าว่าสัก ห้าพันแปดร้อยได้แม่กำลังดีเจอร้านอื่นเอาเป็นว่าผมว่าตั้งใหม่แล้วกัน สัก เจ็ดพัน เจ็ดพันห้าร้อย ผมว่ามีคนซื้อ นะลองดูลองดู เจ็ดพันห้าร้อย หรือถ้าไม่ก็ เจ็ดพัน <laughs> ขาดตัวอ่ะ รถบรรทุกนี่ไงกำไรมันนิดเดียวเองอะหนู กำไรไม่เยอะผมว่าแอบลงทุนหน่อยก็ได้ถ่ายรูปก็ได้เดี๋ยวลบรูปเก่าก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวกูมั่ว ลบก่อนลบก่อนเสียเวลานิดหน่อยแต่ว่าได้ตังค์เพิ่มอ่ะนายสนป่ะ แชะโอเค เอ๊ะ อ้าว ตอนแรกตกใจนึกว่ารูปถ่ายติดวิญญาณสรุปไปมุดตูดรถผมทำไมล่ะนั่น อยากจะเช็คสภาพตูดรถเหรอใจเย็นๆสิครับอย่าทำลุ่มล่ามกับรถพอ <laughs> นี่เด้เราเอาไปลงสกู๊ปเรื่องรายการคนสืบผีได้เลยเนี่ยถ้าคุณสังเกตตรงนี้คุณจะเห็นเท้าของวิญญาณที่เข้ามาในกล้องอ่ะ แล้วก็เออมีวิญญาณอีกตัวหนึ่งด้วยกำลังดูอยู่รถคันนี้นี่ใครสนใจบ้างผมจะขายให้กับคนที่ชอบสิ่งลี้ลับอะไรเงี้ยเนอะกำลังดีกำลังดีเพอเจอขายก่อน นี่ยังไม่ได้อัพรูปเลยเนี่ยมีคนมาตั้งเยอะ เจ็ดพันห้าร้อย กันเหรอเออ ห้าพันเก้าร้อย ไม่อุ้ย เจ็ดพันห้าร้อย เหรองั้นขอสัก หกพันหกร้อย ได้ป่ะ หกพันหกร้อย เหรอ เชี่ยมันไม่มากไปกว่านี้แล้วอะดิ หกพันหกร้อย ก็มีคนก่อนก็เนี่ยซื้อประมาณเนี่ย ขายเลยก็ได้ก็ได้ก็ได้เอออย่างที่บอกผมจะเอาแค่ skill นะครับ เย็ดเปลี่ยน <laughs> ขายรถมึงอัพช้ากว่าการทำความสะอาดรถอีกแก ขาดอีกแค่หกเนี่ยอีกแค่หก เอ็ก พี รถสกปรกหน่อย สกปรกให้ฉันเชี่ยเฮ้ยมันไม่สกปรกอีกต่างหาก สองหมื่นสอง งั้นเราต้องรอมืดอีกวันหนึ่งแล้วก็ตื่นเช้ามาแล้วก็น่าจะสกปรกแล้วก็ค่อยมาทำความสะอาดเออได้แน่ๆบอกเลย ได้ เอ็ก พี แล้วก็อัพแล้วก็รอขายรถคันหลังเราต่ออัพ skill มาก็แล้วต้องมีรถเยอะนะคือเราต้องมีรถเยอะครับแล้วก็ เอ่อรถสกปรกเยอะๆนั่นแหละปั๊ม เอ็ก พี สบายแต่ <laughs> ไม่มีเงินทุนแล้ววันเสาร์แล้วอีกสองวันก็ต้องจ่ายหนี้อีก <laughs> จ่ายหนี้สองหมื่นสี่ขาดไป สองพันเนี่ยเราไม่ได้เก็บความมืดดีไหมหาอีก สองพัน มาถมที่ ที่หายไป อีกสักทีแล้วกันว่างๆนะว่างๆแล้วก็เก็บไปความมืดอีกสักหน่อยละกันแล้วก็มีคนอธิบายเอาไว้เนี่ยบอกว่าถ้าเกิดได้ H โพดำเนี่ยนะครับมันก็จะนับเป็นหนึ่งถ้าเกิดใบที่จั่วมาเนี่ยมันไม่เกินสิบก็ขอบคุณสำหรับคนที่แนะนำเนี่ยเพราะว่าผมเนี่ยก็รู้เรื่องไพ่แบบพื้นๆเลยนะเออรู้พื้นๆนะแต่ว่าหลังจากไปอ่านคอมเมนต์ประมาณเมื่อ part สามหรือว่า part สี่นี่แหละนะครับผมถึงได้รู้ว่าช่องกูเซียนพนันเยอะเลย <laughs> เยอะเหมือนกันนี่หว่าพวกนายนี่ก็ไม่ใช่ย่อยๆเลยนับถือนับถืออ่ะถือว่าพอเราลงบ้างนะแล้วก็มา สองพัน ถมที่หน่อยกลางคืนนี่แหละมันคือปลุกอารมณ์แห่งความมืดในตัวคุณ จัดไป เฮ้ยสองพันนี่ไง H โพดำหนึ่งสิบอันนี้คือเราได้เป็นยี่สิบแต้มใช่ป่ะก็คือนี่ครับถ้าเกิดเราได้เก้ามานะอีกใบเนี่ยก็คือมันไม่เกินสิบแล้วก็เราได้ H โพดำมาอีกหนึ่งไงก็คือจะนับเป็นเป็นยี่สิบแต้มใช่ป่ะประมาณนี้ที่ผมอ่านนะที่ผมเข้าใจที่คุณผู้ชมเขาคอมเมนต์มานะครับงั้นก็อยู่เลยละกัน อ่านี่ไงยี่สิบจริงด้วยมึงอย่ามาเออ <laughs> โอ้ยกูตกใจจะมายี่สิบเอ็ดอีกเฮ้ยสองหมื่นสี่แล้วอ่ะ นี่มันครบแล้วนะ พอกัน อะไรนี่นายคิดจะเลิกแล้ววิ่งหนีไปอีกแล้วกันเหรออย่าเผือกไอ้จอมยุแกเนี่ยจะไม่มีทางมายุ่มย่ามกับความคิดของฉัน <laughs> ได้ตัวเว้ยไว้แล้วแล้วก็พรุ่งนี้ก็น่าจะสดใส เอ็ก พี ก็น่าจะอัพ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ผีจับหักคอแล้วโอ้ย หยุดได้แล้วผีใจเย็นๆกูคอหักหมดแล้วฮ่อเงินครบสบายใจดีแล้วก็เออได้อีกห้า เอ็ก พี ไม่สิ ประมาณเจ็ด เอ็ก พี นี่ไง level up แล้วนี่พอเราเก็บขยะครบอ่ะมันจะบวกมาอีกห้า เอ็ก พี อันนี้ได้สอง เอ็ก พี แล้วก็เก็บอันนี้ชิ้นเป็นสาม แปด นี่ไง skill point up มาแล้วเยี่ยมบุย ไม่ไม่ไม่ เจรจาครับเจรจาเออ อ๋อ <laughs> แค่มีสอง skill นี้ทำงานควบคู่กันไปอ่ะแล้วก็อุ่นใจสบายใจแล้วอ่ะ เอ็ก พี ขั้นต่อไปต้องเก็บหนึ่งร้อยเชียกูถูรถจนมือแหกแน่ๆเลย มือต้องเป็นตะตุ่มแน่ๆเลย ยี่สิบหกอ่ะสักนิดหนึ่ง ตรงนี้ไม่ไม่สกปรกนี่ไง เอส เอส โอเคตรงนี้ต้อง เอส เอส ของแท้ต้อง เอส เอส เนี่ยต้องฟังเสียง เออปุ๊งปิ้งปุ๊งปิ้ง โหมันก็ทำความสะอาดไวอยู่นะเออเอาเข้าจริงอ่ะ ไวอยู่ครับแค่ต้องหาจุดเอาให้มันถูกนะมันหายากซะด้วยเพราะว่ารถมันดูยากครับว่ามันสกปรกตรงไหน เนี่ย มันก็ไวอยู่เออไวอยู่ แต่ก็ <laughs> นั่นแหละที่ฉีดดีกว่าเนอะแบบพุ่งไปเลยปิ้วๆอ่ะเสร็จเหลือ สามเปอร์เซ็นต์ ตรงไหนอีกสักจุดนี่แหละไม่หาขี้เกียจ เอาละมาคราวนี้เราก็ตั้งราคาขายได้แล้วคราวนี้ดิเราซื้อมาซื้อหมดนะครับรวมกันแล้วก็เป็น สี่หมื่นเก้าพัน สี่หมื่นเก้าพัน เลย สี่หมื่นเก้าพันห้า เก้าพันหกร้อย สี่หมื่นเก้าพันหกร้อย ทำไมเยอะจังวะ ขายสักหกหมื่ น ผมว่าคนซื้อคงจะแบบมึงตลกแล้ว แต่ว่าไม่ผมไม่ตลกครับเรื่องตังค์นี่ผมไม่เคยตลกอยู่แล้วอ่ะเพราะว่าต่อให้กูจะตลกจริงแต่กูก็เอาจริงด้วยเหมือนกันก็ประมาณว่าตั้งขำๆแต่ว่าถ้าเกิดได้จริงก็ดีดีรอไรเจ็ดปี หกหมื่น เออลองดูซิว่าเขาจะเรียกมาเท่าไหร่หกหมื่นเลยนะเว้ยโอเคก็โอเคผมก็สำหรับเกม Car For Sale Simulator นะครับสำหรับ part part นี้นี่ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับก็ไปต่อใน part part หน้าแล้วกันนะฮะ